สวัสดีค่ะ ร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ การจะส่งทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจ ปลูกทุเรียนสายพันธุ์ของประเทศอินโดนีเซียนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ แนะนำเป็นไซส์ใหญ่นะคะ เป็นไซส์ใหญ่เข่งเบอร์ศูนย์ลำต้นโตโคนต้นอวบ ไม้แข็งแรงสมบูรณ์แบบที่ให้ดูอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เป็นชุดนี้เลยชุดนี้นะคะ เข่งแบบใหญ่จัมโบ้เลยนะคะ ชุดนี้ตอนนี้เรายังมีเหลืออยู่แค่แปดสิบเข่งนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ เข่งจัมโบ้เบอร์ศูนย์นะคะ เบอร์นี้นะคะ ชุดนี้เข่งละ เจ็ดพัน บาทนะคะ เข่งละ เจ็ดพัน บาทถ้วนนะคะสำหรับต้นใหญ่นะคะ เข่งเบอร์ศูนย์ลำต้นโตนะคะ เป็นไซส์ที่ให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ เข่งสีเหลืองกับเข่งสีแดงตรงนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระแคระอินโดนะคะ เป็นทุเรียนสายต้นเตี้ยนะคะพุ่มเขาจะเตี้ยนะคะโคนต้นจะต่ำแบบที่ให้ดูอยู่เลยนะคะพุ่มจะแบบเตี้ยมากนะคะพุ่มเตี้ยทรงพุ่มจะกว้างนะคะลำต้นลำต้นโตมากเลยเดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้นะคะเป็นโคนกิ่งนะคะโคนกิ่งอ่าก็เป็นลำต้นนะคะลำต้นแบบโตมากบึกมากนะคะ ตอนนี้ก็ แทง เริ่มที่จะแตกตาดอกออกมานะคะ นี่ อันนี้เป็นตาดอกนะคะ ที่เป็นตุ่มเล็กๆอันนี้ เป็นตาดอกนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์นะคะ เป็นตาดอกนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระแคระอินโดนะคะ เป็นทุเรียนของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ต้นเตี้ยนะคะให้ผลผลิตไวออกลูก ออกลูกไวนะคะ ปลูกไปไม่เกินสองปีได้รับผลผลิตแล้ว และต้นนี้นะคะที่ให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ ชุดนี้ชุด เจ็ดพัน บาท ก็เป็นต้นไม้ไซส์ที่ออกลูกออกดอกแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ไม้ชุดนี้นะคะ ตอนนี้มีอยู่แปดสิบเข่งนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจชุดนี้เข่งละ เจ็ดพัน บาท เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือว่าดูต้นไม้แล้วถูกใจนะคะ ดูรายละเอียดในคลิปอื่นๆแล้วก็เข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ บริการจัดส่งด้วยรถกระบะหรือว่ารถหกล้อรถสิบล้อสิบล้อพ่วงนะคะ ชุดนี้จะส่งแบบลงไปรษณีย์ไม่ได้นะคะ วันนี้เราก็จะขึ้นไปนนทบุรีนะคะอ่าเป็นทุเรียนสายพันธุ์อ่าหมอนทองแคระแล้วก็แคระอินโดนะคะ แล้วก็ไปที่จังหวัด อ่าพิษณุโลกนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์ อ่ากอบพิกุลนะคะ แล้วก็หนามดำนะคะ แล้วก็ มูซันคิงนะคะ เป็นไซส์ต้นสูงๆ อันนี้เป็นทุเรียนไทยนะคะ ถ้าทุเรียนของอินโดนีเซียนะคะ ไม้ก็จะอยู่ทรงนี้เลยนะคะ ต้นจะเตี้ยมาก ลำต้นจะโต โตกว่า โตกว่าข้อเท้าอีกนะคะ ลำต้นแบบบึกมาก โตมากเลยนะคะ ชุดนี้ ลำต้นแบบอ้วนมากนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ